สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสุวินทวงศ์46สำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะครับรถเข้ามาใหม่เพียบเลย เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆครับมารับชม Corolla Cross ครับ CRV ครับ HRV นี่เข้ามา 6-7 คันนะราคาเริ่มต้นแค่ 300,000 กว่าบาท แล้วมี Altis ครับนะรวมถึง Corolla Cross นี่ก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะใหม่สุดก็ 23.24 อ่ะนะใครสนใจรถมือ 2 ประเภทที่ผมพูดให้คุณฟังเนี่ยนะสามารถทักหาผมได้โดยตรงครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 0659513374 ครับ Line @PEK152 มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ แจ้งอัตราดอกเบี้ยก่อนช่วงนี้อัตราดอกเบี้ยปรับใหม่นะครับ เริ่มต้น 1.293 ปี จัดไม่เกิน 400,000 บาท ถ้าคุณจะจัด 5 ปีไม่เกิน 450,000 1.99 ถ้า 5 ปี 2.39 จัดไม่เกิน 500,000 หรือถ้าคุณใช้เรทปกติฟรีดาวน์ได้นะครับ 7 ปีได้นะเริ่มต้นก็2%กว่าสำหรับ 4 ปีนะ ถ้า 7 ปีก็ 4%กว่า มาเริ่มต้นกันที่คันแรกครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา Corolla Cross ครับ ปียังใหม่เลยคุณคันนี้ นะคันนี้ปี 2023.24 นะครับเป็นตัว Hybrid Premium ครับ 1.8 Hybrid Premium สีดำครับเพิ่งเข้ามานะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลย สดสดร้อนๆนะครับ เดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนนะสคบมันยังไม่มีนะครับ 3 วันนี้รถเข้ามา 50 คันนะ พี่ๆช่างเรายังแบบล้างไม่ทันนะ ยังเก็บงานไม่ทันเลย เพราะว่าที่ต้องบอกว่าเรารับรถเข้ามาเยอะ 3-4 วันเนี่ยเพราะว่า เรารับรถได้วันสุดท้ายคือวันที่ 25 นะครับ ตามที่เราไปซื้อรถอะนะที่เราประมูลมาบ้างนะที่เราไปซื้อรถมาบ้างเขาปิดวันที่ 25 ครับ แต่บริษัทเพชรยนต์ปิด 29 นะเราเลยต้อง run สต็อกนะครับให้มันมาให้มันเพียงพอกับความต้องการนะครับคันนี้ 6 4 อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่ 6 4 6 5หาไม่เจอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผม search ก่อน 6465คันนี้ไฮบริดพรีเมียมครับ ปี 23.24 ไมล์ 31,000 759,000นะราคาดีนะครับ และปีมันใหม่นะ ปี 23.24 นะครับ ประหยัดน้ำมันนะ สูงสุด ผมคือผู้ใช้งานจริงของ Corolla Cross ครับนะผมใช้ Corolla Cross ปี 22 อยู่นะครับ ซื้อที่เพชรยนต์นี่แหละ เพิ่งซื้อมา 4-5 วันนี่แล้ว วิ่งจริงนะ ผมวิ่งได้ 21.8 โลลิตรนะครับ แต่ผมใช้เป็น Hybrid Premium Safety นะ สีน้ำตาลนะครับเนี่ยมีรถผมจอดอยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูเหมือนกันนะครับใครหา Corolla Cross ครับ คันนี้ก็ไม่น้อยนะครับ แล้วก็ 759 เอง ปีแบบ 23.24 คุ้มครับมาดู CRV ที่มันเป็น All Wheel Drive ครับ เห็นแบบนี้ก็รู้แล้วว่าขับ 4 นะ มีโลโก้ All Wheel Drive อยู่ เดี๋ยวพาดู CRV คันนี้ครับ ราคา9914 ครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ปี 22 ไมล์ 889,000 889 ครับ All Wheel Drive เป็น EL นะ เป็น 7 ที่นั่งนะถ้าเป็น CRV นะครับ EL 7 ที่นั่ง EL จะมี 2 รุ่นครับ ก็คือขออภัยถ้าเป็น 7 ที่นั่งจะมี 2 รุ่นก็คือ 2.4E อันนั้นจะเป็นตัวเริ่มต้นนะตัวรองท็อป แต่อันนี้ก็จะเป็นตัวท็อป EL นะครับ เป็น 7 ที่นั่งนะปีใหม่ๆครับ แล้วราคาดี 889 ผ่อนอยู่ประมาณ889 ผ่อนอยู่ 14,000 ปลายๆนะครับ ใครหา CRV สีขาว All Wheel Drive มาจัดได้นะ คันนี้คุ้มครับนะรถสวยสภาพดีมีที่เพชรยนต์ครับมาดูคันต่อไปครับ คันต่อไปผมขอแนะนำเป็นคันนี้ดีกว่านะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ 8015 Corolla Cross ครับ เห็นล้อแบบนี้นะไฮบริดแบบนี้น่าจะเป็นไฮบริด Smart นะ ผมขอเช็คก่อนนะครับคันนี้น่าจะเป็นไฮบริด Smart ไฮบริด Smart มีเข้ามา 2 คันครับ มีสีเทาฟ้าแล้วก็สีบลอนด์นี่แหละโหลดข้อมูลสักครู่นะครับ ราคามันจะอยู่ประมาณ 6 กว่าๆนะสำหรับพวกไฮบริด Smart ครับ ใครหาอยู่มาจัดได้นะครับ เพชรยนต์ Corolla Cross ก็โอ้สต็อกแน่นครับ แล้วก็สภาพดีทุกคันนะ การันตีโดยผู้ใช้งานจริงเลยกันนะผมซื้อใช้เองที่เพชรยนต์นะครับ คันนี้ไฮบริด Smart ครับ ปี 2020 ไมล์110,000ราคา 619 เองนะได้ไฮบริดครับ แต่ราคาแค่ 619 นะ หาอยู่ก็นะทักเข้ามาได้นะครับสำหรับคันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้ครับอ่ะมาดูคันต่อไป GR Sport ไหมคันนี้ 1.8 GR Sport ครับ ปี 21 ไมล์108,000นะคันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,900นะครับ ไมล์110,000ปี 21 นะ GR ดำนะรถสวยน่าใช้ครับอ่ะมาดูโซนในดีกว่า ไปดู HRV ครับ โอ้โหล้วนๆตรงเนี้ยน่าประมาณ 5-6 คันนะ มี HRV ประมาณ 5-6 คัน แต่ก่อนไปดู HRV ดูคันนี้ก่อน ปี 19.21 นะครับ เป็นตัวไฮบริดมิดนะครับ ไมล์110,000ราคาอยู่ 489 ครับคันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณสัก8,200อ่ะแล้วก็คันนี้ครับ ปี 22 ไปเลยนะครับ1.8 นะคันนี้สักครู่นะครับ เป็น 1.8 ไฮบริด Smart ครับ ปีน่าจะ 22 นะ สีออกเทาฟ้าครับ มีใครชอบบ้างไหม สีนี้นะครับ 699 ครับ ไมล์70,000 ปี 22 ไฮบริด Smart นะแล้วก็คันนี้ Camry เป็นเบนซินล้วนนะคันนี้ 2.5 พรีเมียมครับ รถจอดแน่นมากนะ ที่บอกไปเข้ามา 50 คันนะครับ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 929ไหมนะไมล์ประมาณ110,000นะครับ ปี 2021 ปลายปีนะครับ ไมล์107,000 ครับ ขออภัย 929 นะครับ 2.5 ไฮบริดพรีเมียมขออภัย 2.5 พรีเมียมนะ ไม่ใช่ไฮบริดนะแล้วก็คันนี้ครับสีขาวมุกนะสำหรับ HRV ครับ คันนี้ HRV ทะเบียน 1767 1767 1.8 EL ปี 20 ไมล์60,000 ครับ 66,000 ราคา 579 นะ EL ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะรองจาก RS ครับ ฟังก์ชันเหมือน RS ทุกอย่าง แค่ไม่มีสลูปนะ EL ฟังก์ชันเหมือน RS ทุกอย่างไม่มีสลูปแล้วก็การตกแต่งจะน้อยกว่านะแต่ก็ผมว่ามันก็เพียงพอนะกล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าแล้วมี cruise control มี paddle shift อะไรแบบนี้นะน่าใช้ครับออกมาใหม่ก็ประมาณล้านหนึ่งนะตอนนี้เหลือแค่ 500,000 กว่าบาทเองนะครับแล้วไมล์แค่ 60,000 โลนะใครหา HRV ครับทักมาได้เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้คุณดูเพิ่มเติมนะ HRV เข้ามา 6 คันนะครับเมื่อวานนี้เข้ามาทั้งหมด 6 คันนะ Camry ก็เข้ามา 4-5 คันอยู่อ่ะมาดูคันต่อไปดีกว่า คันนี้ Altis ครับ 1.8 Hybrid Premium ปี 2021 คันนี้ปี 21 ไมล์ 82,000 ครับ สภาพโคตรสวยเลยคุณ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,900 เองนะใครหาไฮบริดสีดำครับคันนี้นะเจ้าของแต่งให้นิดๆนะมีสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้ ส่วนคันนี้ครับ 389 ปี 17 ไมล์150,000ขายไม่ได้แล้วลูกค้าผมเพิ่งจองมา 10,000 ครับ ซื้อสดนะลูกค้าซื้อสดแล้วคันนี้นะ จองเมื่อวาน 2,000 แล้ววันนี้มาดูรถแล้วก็จองเพิ่มอีก 8,000 บาท รอรับรถครับอ่ะมาดูคันต่อไป 3882 ครับ คันนี้เป็นไฮบริดพรีเมียมนะ ตัว Minor Change ปี 21 ปลายปีครับ มาอยู่ 100,000 กับอีก 10,000 นะ 112,000 989,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 16,000 กว่าๆนะได้ Camry ไฮบริดพรีเมียมครับ สภาพสวยๆ อ่ะมาดูมีอีกนะครับ Camry เนี่ย โอ้โห เยอะเลยนะ เดี๋ยวมี HRV กับ Camry ให้คุณดูเพิ่มเติม คันนี้เป็นไฮบริดครับ เดี๋ยวพาดูทะเบียน 4936 เช็คสักครู่ 4936 สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอ search รายละเอียดของคันนี้ให้คุณดูก่อน 4936 อ๋อ ผมไป search HRV ครับมิน่ามันไม่เจอนะ4936 คันนี้ 2.5 ไฮบริดพรีเมียม luxury ตัวท็อปสุดเลยที่ป้ายแดงมัน1.8 ล้านอ่ะ ปี 22 ครับ คันนี้ไมล์101,000 1 ล้านกับอีก 70,000 บาทนะย้ำนะ 1 ล้านกับอีก 70,000 บาทครับ แต่ได้ตัวท็อปสุดนะท็อปสุดอะนะครับ ในตัว Gen Minor Change แล้วนะครับไฮบริดพรีเมียม Safety นะอ่ะมาดูคันต่อไปนี่เขาเติมน้ำมันกันอยู่นะคันนี้น่าจะไมล์ประมาณ 80,000 โลนะ ราคา 569 ครับ ปี 20 1.8 EL นะจะเอารถไปขยับแล้วน้ำมันน่าจะหมดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ่ะ นี่ภายในสวยครับ มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีน ไมล์ประมาณ 80,000นะสนใจมันจัดมาทักได้นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เข้ามาใหม่และน่าใช้ครับสำหรับ HRV อ่ะมาดู CRV ตรงนี้ดีกว่า นี่มี CRV ครับทะเบียน 6157นะคันนี้ราคาอยู่ 879,000 ครับ 2.4 EL ปี 21 ไมล์ 82,000 ครับ EL คือตัวท็อปครับ มันจะได้ All Wheel Drive นะ แล้วก็จะได้ขับ 4 ด้วยนะ มีซันรูฟฟังก์ชันครบครับ ออกใหม่นี่น่าจะ1.6 ล้านได้นะ ตอนนี้ราคาก็เบาลงเยอะแล้วนะครับ อ่ะ Altis คันนี้คุ้มครับ ไมล์120,000ปี 19 นะครับ ราคา 389 ครับ ผ่อนอยู่ 6,500 เอง นี่ใช่ เป๊ะๆ389 ผ่อน 6,500 นะครับ ไมล์120,000เอง Gen Minor Change ครับ อึดคุ้มทนมาจัดได้เลยสำหรับคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆ แค่ 6,500 นะ และข้อดีคือมันเป็นปี 19 ครับ ดอกเบี้ยที่ผมบอกคุณไปอ่ะ เริ่มต้น 1.29 สามารถทำได้กับปี 19 ขึ้นไปนะครับ คันนั้นก็เข้าข่าย มาดู Accord ครับ ตัวท็อปสุดครับ Hybrid Tech 2.0 Hybrid Tech ครับ 939,000 ปี 21 ไมล์101,000นะ ปี 2021 ครับ ออกมาใหม่ก็1.8 ล้านอ่ะนะมีระบบถอยจอดออโต้ มีซันรูฟแล้วนะรองรับ Android Auto Apple CarPlay ให้คุณครบถ้วนนะครับ1.8 ล้านเหลือแค่ 939,000 ไมล์101,000นะคันนี้ฟรีดาวน์ครับ คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ16,000กว่าๆนะ16,000นิดๆนะครับอันตะกี้ลูกค้าผมนะครับกำลังลองรถ Vios อยู่นะวันนี้มีลูกค้ามาดูรถด้วยแต่ผมให้น้ำหนึ่งเขาดูให้นะผมก็มาถ่ายคลิปนี่แหละเดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะพรุ่งนี้หยุดนะครับวันนี้ต้องมาถ่ายก่อนเดี๋ยวไม่มีคลิปลงเฮ้ยคันนี้ครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลย Camry ราคาแค่ 400,000 กว่าบาท คันนี้รู้สึกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะราคาจะอยู่ที่4เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ สักครู่นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยครับ 2.0G ครับปี 17 ไมล์150,000 151,000 459,000 เอง 2.0G นะครับใครหาอยู่ครับอย่าพลาดเลยนะได้ปี 17 ครับขับรถหรูแบบ Camry ออกมาใหม่1.4 ล้านเหลือ 450,000นะครับเหลือ 459 ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาท นะผ่อน 7,000 กว่าบาทเองสีบลอนด์สภาพสวยครับไมล์151,000นะฟรีดาวน์ได้ครับจัดได้เต็มครับนะแล้วก็นี่อันนี้รู้สึกจะติดจองนะข้ามเลย CRV สีดำคันนี้นะครับ Civic แบบนี้รู้สึกจะ 559,000นะปี 19.20 EL นะไม่หลักหมื่นครับหา Civic ก็มีนะครับมา Corolla Cross ครับคันนี้ 4250 จะเป็นไฮบริดพรีเมียมครับรุ่นรองท็อปเดี๋ยวขอเช็คราคาสักครู่ นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คราคาสักครู่ครับ มาเปิดหน่อยนะช่วงนี้รถเข้ามาเยอะมากนะครับปกติผมจำราคาได้ทุกคันนะแต่ตอนนี้จำไม่ได้จริงๆครับ3วันนี้พี่เขียวรถเข้ามาเท่าไหร่50คันป่ะพี่50กว่าคันแค่ Vios ก็18แล้วอะนะ Cross นี่ก็เยอะ HRV ก็แบบเกือบ10อะนะครับนะปกติเป็นคนจำราคาได้ทุกคันนะตอนนี้จำไม่ไหวจริงๆอะ
เข้ามาภายใน2 วันนี่เป็น 50เลยคิดดูดิ
ใช่ อันนี้ไฮบริดพรีเมียมปี 20 ครับไมล์140,000ราคา659เอง นะ659,000ครับรถสวยสภาพดีมีที่เพชรยนต์นะครับหารถรุ่นไหนลองทักมาปรึกษากันได้นะครับ Accord เนี่ยเมื่อวานนี้ก็เข้ามา3คัน ไฮบริด 2.0 ไฮบริดเนี่ย2คันปี 20 ครับราคา829ไมล์อยู่ 80,000 ถึง 90,000 แล้วก็จะมี 1.5 เทอร์โบ EL ที่เป็นเครื่องเบนซินล้วนปี 19 สีเทาดำคันนั้นจะ 700,000 ต้นๆเองนะส่วนคันนี้ น่าใช้เหมือนกัน Hybrid Tech ครับ ตัวท็อปเหมือนกับสีขาวอะนะคันนี้ทะเบียน 2165 ครับ ราคาถูกด้วย 829,000 ปี 10 ไมล์109,000ครับ Hybrid Tech สีดำ นะฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 กว่ากว่า14,000ไม่เกินนี้นะครับนะหารถเก๋งใหญ่นะครับ เก๋งกลางนะครับ ลองทักมาปรึกษากันได้ครับ เพชรยนต์นะมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ Accord นะด้านหน้านี้ดีกว่า ครับคันนี้ Accord สีเทานะครับ สีเทาดำคันนี้น่าจะเป็น1,500เทอร์โบครับ 729,000 ครับ ปี 2019 ครับ รถสวยน่าใช้เดี๋ยวขอเช็คเลขไมล์หน่อย คันนี้ไมล์อยู่แสนกับอีก 10,000นะครับ110,000พอดีเลยนะราคาอยู่ 729 ครับฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000กับอีก 200 บาทตลอดสัญญาครับนะหารถมือสองครับนึกถึงเพชรยนต์นะครับเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่มีครบครับนะวันนี้ประมาณนี้ดีกว่าก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ